หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตมาถ่ายภาพ พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นช่างนะครับ ตรงบริเวณ ทำแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดค่าใช้จ่ายของวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จนะครับ ก็ออกมา ช่วยงานกันนะครับ มันมีหลายจุดนะครับ ทำงานก่อสร้างรวมๆแล้วก็มีประมาณสามจุดด้วยกันนะครับ แต่ว่าคณะช่างก็ ทีมงานเดิมนะครับ จิตอาสานะครับนี่ คณะช่างจิตอาสานะครับ ทำงานเพื่อวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรนะครับกำลังจะขึ้นนะครับ ขึ้นเหล็ก เชื่อมเหล็กไว้ด้านบนนะครับ เป็นโครงสร้าง ที่จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ นะครับโยมเขา เหมางานไว้แล้วนะครับ สามแสนหรือสี่แสนกว่าบาทนี่นะครับนี่ แต่ยังไม่ได้มานะครับ รอให้พระท่านขึ้นโครงสร้างไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับทีมงานนะครับ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์ตะนะครับ นี่ช่างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับนี่ โอ้ย นะครับ นี่นะครับ นี่ปีนป่ายขึ้นไปด้านบนนะครับกำลังจะทำนั่งร้านนะครับนี่ งานยากนะครับ หาตรงที่ไม่มีต้นไม้มันยากนะครับ ที่วัดนี่นะครับ ต้องมารื้อ ต้นไผ่ออกนะครับ เลือกสถานที่ตรงนี้นะครับนี่ ประมาณ เกือบสี่สิบเมตรนะครับ ความยาวนะครับ ส่วนความกว้างกว้างประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับ เด้อ นี่นะครับ ช่างกำลังเตรียมตัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะได้ขึ้นด้านบนนะครับนี่ สี่ห้ารูปหกรูปด้วยกันนะครับ แต่โชคดีวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ทุกวันนี้ร้อนตับแตกเลยนะครับ วันนี้นี่อากาศดีนะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ พระอาจารย์บอกว่าสู้ตายนะครับ สู้เฉยๆก็พอนะครับ จะถึงตายเลยนะครับเนี่ย <laughs> จะนำเหล็กนี่นะครับ เพิ่งจะยกขึ้นไปหนึ่งเส้นนะครับนี่ เหลืออีกอยู่ด้านล่างนี่นะครับ หลังจากไปเชื่อมแล้วก็ทาสีนะครับ เชื่อมเหล็กแล้วก็ทาสีนะครับ ไม่รู้ว่ากี่เมตรนะครับ เชื่อมแล้วก็ทาสีนะครับ ทาสีก่อนแล้วก็เชื่อมนะครับ นี่พูดจะผิดอยู่นะครับนี่ เด้อจะได้ขึ้นไปด้านบนโน่นนะครับ เย็นๆจะมาถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ให้ครูบาอาจารย์ท่านทำงาน ไปก่อนนะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับนี่ ช่างใหญ่นะครับ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ แต่น้ำหนักไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักนะครับ ช่างเชื่อมตัวจริงเสียงจริงนะครับเพิ่งมานะครับนี่ รอบที่สองได้ยังมานี่เนาะ นี่นะครับ ลืมอุปกรณ์นะครับ ลืมอุปกรณ์ก็เลยกลับมาใหม่นะครับ